นี่ นี่ตัวต่อ C'est la montagne de ลักนัว Ça va la peine pour nous promener. C'est ben chemin, ben montagne. Et tout le long, on descend, hein. C'est trop beau. Mais aujourd'hui, il y a nuage, un peu nuage, un peu. Mais il fait pas froid, hein. Il fait frais, magnifique aujourd'hui. ก็เดินลงมาจากข้างบนนู้นนะคะทุกคน On est descend depuis tout en haut, tout en haut, tout en haut. เราก็เดินมาจากข้างบนนู้นนะคะ แล้วก็ บนนู้นนะคะ แล้วก็ไต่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 ลงมานะไต่ลงมานะคะไต่ลงมา ลงมานะคะ แล้วเราก็กำลังจะลงนะคะทุกคน มีถุงด้วยนะ พี่นีมีถุงด้วยก็คือว่า เราจะ เก็บผักนะคะ แย่งงัว แย่งผักกับงัวกินนะคะทุกคน โอ้โหแบบ เดี๋ยวจะไปนั่งแปะตรงนู้น โอ้ยดอกฟันสิงโตนะทุกคน นี่ สวยมากเลยอ่ะ <laughs> ป้าเลบอกว่า มีแดดแล้วจะถ่ายรูปพี่นี้ พี่นี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศเนาะเพราะว่า เราก็ไม่ได้มาบ่อยนะภูเขาแต่ละภูเขามันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน
Ouais, c'est bien comme ça.
ทุกคน ตอนนี้ก็มี แดดออกนะ ทุกคนเห็นภาพนะคะ จะแจ่มกระจ่างต่างกันเลยนะคะทุกคน ทุกคนได้ยินลำธารไหมคะ สายน้ำนะคะ จะมีลำธารอยู่ข้างๆนะคะ ทุกคน ก็จะมีลำธารมีผักหญ้าเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน คลิปบนเขามันก็จะมีแต่ดอกไม้กับภูเขานะคะ ทุกคนกับธรรมชาติ แดดก็เริ่มออก พอแดดเริ่มออกก็จะเริ่มสวยนะคะทุกคน พี่นีก็จะเก็บภาพบรรยากาศคลิป short นะคะ วิดีโอสั้นเยอะๆนะคะ เพราะว่าวิดีโอยาวเราก็เยอะ คลิปสั้นเราจะได้ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เราก็จะเดินไปถึงฟาร์มงัวที่เราเห็นอยู่ข้างบนนะคะ เราเห็นอยู่ข้างล่างนะคะ ฟาร์มงัวนะคะทุกคน พี่นีก็อยู่บนอีกโลกนะ <laughs> โลกของฟาร์มงามนะคะ ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยนะคะ แต่ไม่มีโอกาสเปลี่ยน เพราะว่าเขารีบเดิน ฝรั่งเขาเดินเนี่ยเขาเดินกันจริงๆเนาะเขาเดินนะเขาไม่รู้เลยว่าเรามาทำคลิปทำ YouTube นะ ทุกคน ดูข้างหน้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับวิดีโอสั้นนะคะ <laughs> พี่นีก็จะจบคลิปวิดีโอใหญ่ยาวคลิปนี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ให้พี่นีเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นีด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบไหมคะกับบรรยากาศที่พี่นีถ่ายทำให้ดูวันนี้นะคะ ทุกคน ไปต่อนะคะ ไม่จบนะคะ ยังไม่จบ สวัสดีค่ะ